ป๊าด พี่น้องครับนี่ ขาวจากภาคเต็มป่าข้าวเลยครับผมนี่ แม่นหยังน้อนี่น้อ เบิ่งแหน่ครับผมนี่ พี่น้องครับนี่ จักแม่นข้าวนะครับ หรือว่าแม่นหญ้าน้อนี่ครับ พี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ได้รับแจ้งจากพี่น้องนะครับ ทางบ้านท่าเพิ่งท่าเยี่ยมนะครับผม อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม เพิ่นบอกว่านี่ครับพี่น้องครับนี่ เพิ่นทำการปลูกข้าวนะครับ ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ กข 61 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งตอนนี้กำลังออกฮวงครับพี่น้องครับนี่ แก่แล้วครับผม ซึ่งตอนนี้ออกฮวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม บางฮวงนะครับก็แก่พอเกี่ยวแล้วเนาะ แต่ว่าบางฮวงก็ยังอ่อนๆอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เขาเอิ้นว่าหญ้าคือจั่งไดครับผม พี่น้องป้องปายครับนี่ โอ้ย เบิ่งนี่ครับนี่ ขาวจากภาคเลยทีเดียวนะครับผม อยู่เหนือต้นข้าวเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นข้าวเสียหายครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอิ้นว่าข้าวดีดข้าวเด้งบ่คือนี่ครับผม สิเป็นต้นนะครับ ที่เพิ่นบอกว่าเป็นข้าวหาง ข้าวป่าบ่ครับนี่ ข้าวหาง ข้าวป่า ข้าวดีด ข้าวเด้งบ่นี่ เบิ่งแหน่ครับนี่ เบิ่งแหน่ โอ้ เป็นตาหน่ายฮ้ายเนาะ นี่ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับลักษณะของเขาเนาะ นี่ครับผม นี่ มีลักษณะเป็นเม็ดนะครับ คล้ายๆข้าวเนาะ แต่ว่าก็มีเป็นออกคล้ายๆเป็นหางนะครับนี่ ออกมาจากช่อของข้าวแต่ละฮวงครับพี่น้องครับนี่เนาะ เบิ่งนี่ครับผม นี่ ซึ่งอยู่เต็มไปเบิดเลยครับพี่น้องครับนี่ เต็มป่าข้าวไปเบิดเลยทีเดียวนะครับผม ก็เลยอยากสิสอบถามนะครับ ผู้เชี่ยวชาญของเฮาครับ เฮียอุ๊ดนะครับ อยากจะรู้ว่านี่ที่ขาวๆอยู่ตรงนี้ครับผม อยู่แปลงนาของพี่น้องป้องปายนี่ คือต้นอะไร หรือว่าคือหญ้าอะไรนะครับ แล้วเราจะมีวิธีการในการกำจัดยังไงครับผม
ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกทิศทั่วไทย ชาวนาไทยทุกท่านนะครับ ครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงของแฮปปี้คลินิกนะครับ ตอบปัญหาของเกษตรกรชาวนาที่สอบถามเข้ามาในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะทางสื่อออนไลน์โทรศัพท์สอบมาถามนะครับ ถามมาที่แฮปปี้การเกษตรชาแนล แล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วันนี้ก็ เลยจะมาตอบคำถามนะครับ ก็จากคลิปที่อาจารย์ส่งมาให้ดูนะครับ ก็คือเรื่องของวัชพืชในนาข้าวนะครับ ซึ่งก็เป็นจัดเป็นวัชพืชที่ร้ายแรงมากๆในนาข้าวก็เลย วันนี้จะมาให้ความกระจ่างว่าเราจะมีวิธีการกำจัดวัชพืชตัวนี้ได้อย่างไรบ้างครับผมครับสำหรับ เกษตรกรชาวนานะครับ ที่ได้ดูคลิปไปตอนต้นไปแล้วนะครับ ก็ นั่นคือเป็นวัชพืชชนิดหนึ่งในนาข้าวนะครับเขาเรียกว่าข้าววัชพืชนะอันนี้เป็นภาษาทางการว่าข้าววัชพืชนะครับ หรือว่าทางภาษาชาวนาของเรานะ เราเรียกกันว่า ข้าวป่าหรือว่าข้าวดีดข้าวเด้งอันเดียวกันทั้งหมดเลยนี่แหละครับที่โด่งดังเลยในนามของคำว่าข้าวดีดข้าวเด้งข้าวป่านะครับ อันนี้เลยนะภาษาทางการเรียกว่าข้าววัชพืชนะครับ ลักษณะของข้าววัชพืชหรือว่าข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยลักษณะลำต้นใบ รากต่างๆเนี่ยเหมือนกับข้าวทุกอย่างเลยนะครับ เพราะจัดเป็นวัชพืชตระกูลข้าวอันเดียวกัน ต้นเล็กๆนะยังไม่ออกดอกเนี่ยเราดูแทบจะไม่ออกเลย ว่าอันนี้คือเป็นข้าววัชพืช หรือว่าเป็นข้าวป่าหรือเป็นข้าวดีดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาเห็นตอนไหน เห็นตอนที่ข้าวมันกำลังตั้งท้องหรือกำลังจะออกรวงนะหรือข้าวตั้งท้องนี่เริ่มชัดแล้วนะ เพราะว่าข้าววัชพืชหรือว่าข้าวดีดข้าวเด้งตัวนี้เนี่ยมันจะโตหรือว่าสูงกว่าต้นข้าวปกติ จะโดเดโดเดขึ้นมาเลยนะครับอันนั้นแหละครับที่เขาเรียกว่าข้าวดีดหรือว่าข้าวป่า นะครับ ข้าวดีดอีกแบบหนึ่งนะข้าวดีดที่แบบไม่มีหางขาวแบบนี้ แต่ว่าความสูงโดเดหนึ่งเหมือนกันเลย สูงกว่าข้าวปกติ นะครับ แล้วออกรวงมาเหมือนข้าว แต่ข้อสังเกตก็คือว่า1สูงกว่าต้นข้าว 2เวลามีลมหรือเราไปโดนนะครับ ตอนที่มันเป็นเม็ดแล้วเนี่ยเป็นมีแป้งมีอะไรแล้วนี่มันจะสลัดร่วงก่อนที่ ข้าวจะ เมล็ดข้าวปกติเราจะเก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาเรื่องข้าวป่า ข้าวดีด หรือว่าข้าววัชพืชระบาดแล้วนะ ในปีหน้านี่ถ้าเราไม่ทำการกำจัดนี่ในปีถัดไปหรือฤดูกาลถัดไปนี่ การระบาดจะรุนแรงขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าเม็ดตรงนั้นนี่มันก็จะงอกขึ้นมาใหม่แล้วก็เยอะด้วย นี่ก็คือลักษณะข้าวดีดที่ระบาดในนาข้าวเรามีอยู่2อย่างที่เราเจอชัดเจนเลย อันดับแรกเลย คือแบบหางขาวที่มีอยู่ในคลิปที่เห็นอยู่ในคลิปนะครับ เป็นหางขาวสายยาวขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้เยอะมาก อย่างแบบที่2ไม่มีหาง นะครับ แต่ว่าความสูงก็ยังสูงกว่าต้นข้าวอยู่เหมือนเดิม แต่ลักษณะของมันก็คือเวลามีลมตอนเป็นเม็ดแล้วนะครับ ตอนเป็นเม็ดมีแป้งแล้วเนี่ย เวลาโดนลมพัดแรงๆหรือมือเราไปโดนนะครับ มันจะหลุดออกมาหมดเลย ที่เขาเรียกกันว่าข้าวดีด ก็คือมันดีดออกจากช่อรวงจากรวงข้าว นั่นแหละชาวบ้านก็เลยเรียกว่าข้าวดีดมันดีดออกมาดีดออกมา เพราะนั้นในฤดูกาลถัดไปนี่ก็จะเยอะมาก การระบาดของตัวนี้นะช่วงแรกยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่เยอะนี่ในปีถัดไปถ้าเราไม่ทำการกำจัดมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเรามาดูว่าวิธีการกำจัดข้าวดีดนี่เราจะทำอย่างไร ถึงจะได้ผล สูงสุดเลยนะครับ ครับสำหรับการ กำจัดวัชพืช ไอ้ข้าววัชพืชตัวนี้นะครับ เนื่องจากข้าววัชพืชนี่หรือข้าวป่าข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยเป็นพืชตระกูลเดียวกับข้าว ทำให้การใช้ยาคุมเลน ยาคุมแห้ง ยาคุมฆ่ายาฆ่าที่ฉีดแล้วข้าวไม่มีผลกระทบกับข้าวเนี่ยไม่สามารถกำจัดข้าววัชพืชหรือข้าวดีดข้าวเด้งได้ วิธีการกำจัดข้าวดีดที่ได้ผลนะอันดับแรกเลย ถ้าเราเจอตอนต้นสูงๆมาเนี่ยครับก็ให้ใช้เคียวเนี่ยไปเกี่ยวเลย ไปตัดออกนะครับ ตัดออกนะอันนี้คือวิธีการที่1นะครับ วิธีการตัดออกเกษตรกรบอกโหตัดยังไงไหวนะครับ ถึงจะบ่นจะตัดยังไงไหวแต่ก็ต้องตัด นะครับ ถ้าไม่ตัดนี่ในฤดูกาลถัดไปจะเยอะมากนะเพราะว่าเม็ดข้าวมันจะร่วงก่อนที่เราจะไปเก็บเกี่ยวนะข้าวดีดมันก็จะขึ้นมาแล้วเราดูไม่ออกนะตอนเล็กๆสูงระดับ1 ฟุตบางทียังดูไม่ออกเลยว่าเป็นข้าวดีดหรือว่าต้นข้าวจริงๆนะครับ อันนี้คือวิธีการที่1วิธีการที่2นะครับ วิธีการที่2ก็คือว่า ใช้วิธีการล่อขึ้นมาก่อนนะครับล่อมันก็คือปล่อยให้ต้นข้าวดีดหรือว่าต้นข้าวปกติขึ้นมาก่อนให้สูงประมาณ สักประมาณ1 คืบนะฮะ1 คืบนี่นะหรือประมาณไม่เกิน30 เซนหรือหลักการ ให้มันสูงขึ้นมาก่อนที่ข้าวจะตั้งท้อง ให้ทำการ ฉีดยากำจัด ชนิดแบบประเภทยากำจัดแบบล้างแปลง นะครับ เป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะครับ นอกจากการตัดแล้ววิธีที่2ก็คือรอให้ต้นข้าวมันขึ้นสูงมาประมาณสัก20 เซนถึง30 เซนตั้งกฎว่าก่อนที่ข้าวจะตั้งท้องนะครับ ให้ใช้ยาในการฉีดฆ่าเลย นะครับในการกำจัดหญ้าข้าวดีดอันนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุดเลยฉีดกำจัดนะครับพอฉีดกำจัดเสร็จปุ๊บ เราทิ้งไว้ประมาณ20 วันถึง1 เดือนยาตัวไหนก็ตัวนี้เลยนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือตัวทรีต้านี่ครับทรีต้านี่นะครับ แล้วก็ข้าววัชพืชหรือข้าวดีดข้าวเด้งข้าวป่าข้าวหางขาวต่างๆนี่นะครับแล้วแต่ท้องที่จะเรียกนี่ โตขึ้นมาประมาณ20 เซนถึง30 เซนก็ให้ใช้ทรีต้าในไปฉีดพ่นไปเลยนะครับฉีดพ่นเลยนะครับแล้วทิ้งไว้20 วันถึง30 วันให้มันแห้งตายแล้วค่อยทำการไถ นะครับแล้วก็เอายาย่อยสลายฟางมาย่อยต่ออีกทีหนึ่งนะครับนี่คือวิธีการกำจัด ประเภทที่2โดยการทรีต้าในการฉีดฆ่าฉีดล้างแปลงก่อนไถ1 เดือนหรือว่าอย่างน้อย20 วันนะครับถึงจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับหลายท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยเจอปัญหาเรื่องข้าววัชพืชเจอปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งเนี่ยพอในฤดูกาลไปไถปั่นเรื่อยๆปั่นนะครับ ปั่นยังไงก็ไม่หายนะครับยิ่งปั่นยิ่งกระจายไปเยอะขึ้นไปทั่วแปลงมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นก่อนไถก่อนปั่นนะครับ ก็ทำการล่อมาก่อนแล้วก็ฉีดด้วยทรีต้าฆ่าหญ้า แล้วก็ฆ่าข้าววัชพืช ข้าวดีดข้าวเด้งทุกชนิดเลยนะครับ ที่เป็นชนิดใบแหลมใบแคบใบกว้าง อันนี้ก็คือการกำจัด ข้าววัชพืช หรือข้าวดีดข้าวเด้งวิธีการที่2นะครับ นี่ก็มีอยู่ 2 วิธีการที่ใช้ได้ผลสูงสุดในขณะนี้ แต่ในเรื่องของเคมีประเภทว่าคุมแห้ง ฆ่าตอนข้าวสูงประมาณ 1 คืบ 2 คืบนะครับ หรือว่าคุมเลนนะคุมฆ่าอะไรเนี่ยยังไม่มียาประเภทนี้ในการควบคุมข้าววัชพืช หรือข้าวดีดข้าวเด้งได้เลยนะครับ มีอยู่ 2 วิธีการเท่านั้นคือวิธีการตัด แล้วก็การล่อให้ต้นข้าวขึ้นมาแล้วก็ฉีดฆ่า แบบนี้จะเป็นวิธีการที่ได้ผลสูงสุดเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจที่จะเอาทรีต้านี่ไปกำจัดข้าววัชพืช หรือข้าวดีดข้าวเด้ง ก็สามารถติดต่อมาได้ที่แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัย และก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางของแฮปปี้การเกษตร แล้วก็ที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขา แล้วก็ที่สาขาหลักเลยนะครับ ไทยเจริญพาณิชย์ บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผมครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ